หยิบหยิบหยิบ นี่ อ่ะเคี้ยวเคี้ยว
อร่อยไหมคะ
อะ
อร่อย
ไก่
อร่อย
อาจีโอ้
อุ้ย
ย เอามา อืม อาจีทำไมไม่กิน
ไหนดูหน้าคนอร่อย กินกินแล้ว
กิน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  นี่อย่าคายอย่าคาย
อีบอกไม่ละ
เอามาเอามาเอามา เอาวางวางวางลูกวาง
อ้ามอร่อยกิน ไหนไหนอาปากกินหรือยัง
เอ็น
หืม
เอ็น
อาปากเดี๋ยวแม่ป้อน อาจีเขียนเขียนให้ดูหน่อยเขียนให้ดูหน่อยเร็วโอ้ไพ่ถิ่มกินเขาว่ะ โอเค
ยำใส่เข่าบ่กินบ่
อืม
ไข่เหลืองกินเหล่นก็บ่กิน
ไม่กิน
อะไรอากี้เขียนให้พ่อดูหน่อยเร็ว
อาจี
เขียนเอาปากกามาเขียน
ปากกาเขียนเขียนโอ้ยเปื่อนละ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขียนเขียนเขียนเดี๋ยวลบให้
อย่าถังขยะ
นี่อากี้นี่เขียนให้พ่อดู
นี่เอา เอานี่เอานี่ ต้องเป็นของเฮียวะ
นี่
อืมเอาปากกาเขียนเอาปากกามา นี่เอาปากกาจับ อืม เขียนเขียนเขียน นี่เขียนเลยเด้ออืม
จีเขียนเร็ว
อืมเขียนสวยเขียนสวยเขียนอีกเขียนอีก เขียนอีกวาดอะไร วาดอะไรนี่วาดรูปหมีนี่เร็วๆ
เอาอย่างไม่มีปะ
นี่อุ้ยสวยจัง เขียนอีกนี่กระต่ายวาดกระต่ายเร็ววาดกระต่าย
นี่ขยับมาตรงนี้ ขยับมาตรงนี้ขยับมาตรงนี้
นี่
อ่ะ
อืมอืมวาดอีก
อ่ะกินไข่ด้วย เอาวางลงวางลงแบบนี้อาทิตย์ก็วาดวาดเร็วๆเอาวาดเหมียวเหมียว เอาวาดยังไงวาดเหมียวเหมียว
วาดสวยจังเลย
วาดขาวๆด้วย
หืมหืม
อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนอาจีเขียนอ่ะลบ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 ก่อน
ไป
อ่ะไข่
ดะ
อาจีไปวาดก่อน